สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันนะคะ คณิตศาสตร์กับครูปุ้ยค่ะ ในวันนี้นะคะครูปุ้ยจะชวนเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ ป.หนึ่ง เล่มสองค่ะ หน้าที่เราจะทำในวันนี้คือหน้าที่ สี่สิบหก ถึง สี่สิบแปด บทที่ สิบ จำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย และแบบฝึกหัดที่เราจะทำนะคะ คือแบบฝึกหัดที่ สิบจุดสาม จำนวนนับ สามสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันกับครูปุ้ยกันค่ะ คำแนะนำก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนดูวิดีโอการเรียนรู้ก่อนทุกครั้งนะคะ ถ้าเด็กๆคนใดยังไม่ได้ดูนะคะ เด็กๆสามารถกดดูนะคะ ลิงก์วิดีโอได้อยู่ในช่องความคิดเห็นใต้คลิปนี้ค่ะ เด็กๆมาดูหน้าที่ สี่สิบหก นะคะเด็กๆจะเห็นว่ามุมขวามือของเด็กๆนะคะ จะมีภาพย่อของแบบฝึกหัดในหน้าที่เรากำลังทำอยู่นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มที่แบบฝึกหัด สิบจุดสาม ค่ะ จำนวนนับ สามสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ ข้อหนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวน เด็กจะเห็นว่าเป็นภาพนะคะ ขนมนะคะ คุณแม่ทำขนม สามสิบ กับ หนึ่ง เป็นจุดๆๆชิ้น สามสิบ กับ หนึ่ง สามารถเขียนแสดงจำนวนได้เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สามสิบ กับ หนึ่ง นะคะ สามารถเขียนเป็นจำนวนก็คือ สามสิบเอ็ด ชิ้นนั่นเองค่ะ มีเลขสามกับเลขหนึ่งนะคะ คุณแม่ทำขนม สามสิบ กับ หนึ่ง เป็น สามสิบเอ็ด ชิ้นค่ะ ต่อไปนะคะแม่ค้ามีอมยิ้ม สามสิบ กับ เก้า เป็นจุดๆๆอัน สามสิบ กับ เก้า เด็กๆสามารถเขียนแสดงจำนวนได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ สามสิบ กับ เก้า เป็น สามสิบเก้า นั่นเองนะคะ สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกคือเลขสาม และเลขเก้าค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะแม่ค้ามีอมยิ้ม สามสิบ กับ เก้า เป็น สามสิบเก้า อันค่ะ ต่อไปนะคะ พ่อค้ามีลูกโป่ง สี่สิบ กับ สาม เป็นจุดๆๆลูก สี่สิบ กับ สาม เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ สี่สิบ กับ สาม สามารถเขียนแสดงจำนวนเป็น สี่สิบสาม ลูกนั่นเองนะคะ สามารถเขียนโดยใช้เลขสี่ กับเลขสามนั่นเองค่ะ เป็น สี่สิบสาม ดังนั้นข้อนี้พ่อค้ามีลูกโป่ง สี่สิบ กับ สาม เป็น สี่สิบสาม ลูกค่ะ ต่อไปนะคะ ลิงจ๋อเก็บมะพร้าวได้จุดจุดจุดผล ดังนั้นข้อนี้เด็กๆต้องนับจำนวนมะพร้าวทั้งหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ เด็กๆจะเห็นว่ามีมะพร้าวนะคะ แยกเป็นกองกองนะคะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันว่ากองใหญ่ๆนี้นะคะหนึ่งกองมีกี่ผลค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แสดงว่ามะพร้าวหนึ่งกองนี้นะคะมีสิบผลนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เรามาดูต่อเลยนะคะ กองสุดท้ายนี้จะเห็นว่าไม่เท่ากับกองใหญ่นี้นะคะ ดังนั้นเราจะนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กองเล็กๆนี้นะคะ มีอยู่หกผลค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนมะพร้าวนะคะ จะเห็นว่าจะมีกองละสิบ กองละสิบ ดังนั้นเราสามารถนับเพิ่มทีละสิบได้ค่ะ นับพร้อมกันกับครูปุ้ยเลยนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ จะเห็นว่ามีอยู่สี่สิบกับหกหน่วยนั่นเองนะคะ สี่สิบกับหกสามารถเขียนแสดงจำนวนได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะ สี่สิบหกนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเขียนเลขสี่กับเลขหกลงไปค่ะ ดังนั้นลิงจ๋อเก็บมะพร้าวได้ สี่สิบหก ผลค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าที่ สี่สิบหก ต่อไปเด็กๆมาดูหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อสอง เขียนตัวเลขแสดงจำนวน ก่อนอื่นเราต้องมานับแผ่นตารางสิบกันก่อนนะคะ แผ่นตารางสิบ หนึ่งแผ่นจะมีอยู่หนึ่งสิบ เดี๋ยวเรานับพร้อมกันค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ ต่อไปมานับแผ่นตารางหน่วยนะคะ หนึ่ง ดังนั้นจะได้ว่ามีอยู่ สามสิบ กับหนึ่ง สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้คือ มีตัวเลขสามกับเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ และเขียนเป็นตัวเลขไทยคือเลขสามไทย กับเลขหนึ่งไทย ดังนั้น สามสิบ กับหนึ่ง สามารถเขียนแสดงจำนวนได้เป็น สามสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามานับพร้อมกันค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ เรามานับแผ่นตารางหน่วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดังนั้นจะได้ว่ามีอยู่ สามสิบ กับ เจ็ด หน่วย เด็กๆสามารถเขียนแทนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ เลขอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เลขสาม กับเลขเจ็ดนั่นเองนะคะ และเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยคือ เลขสามไทย กับเลขเจ็ดไทยนั่นเองค่ะ ดังนั้น สามสิบ กับเจ็ดสามารถเขียนแสดงจำนวนได้เป็น สามสิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามานับแผ่นตารางสิบพร้อมกันค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ต่อไปนับแผ่นตารางหน่วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นจะได้ว่ามีอยู่ สี่สิบ กับสามหน่วยค่ะ เด็กๆสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ มีตัวเลขสี่ และเลขสามนั่นเองนะคะ และสามารถเขียนเป็นตัวเลขไทยได้เป็นเลขสี่ไทย และเลขสามไทยค่ะ เด็กๆจะเห็นว่า สี่สิบ กับสาม สามารถเขียนแสดงจำนวนได้เป็น สี่สิบสาม นั่นเองนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวเรามานับแผ่นตารางสิบพร้อมกันนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ต่อไปนับแผ่นตารางหน่วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จะได้ว่ามีอยู่ สี่สิบ กับ เก้า หน่วยนะคะ เด็กๆสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ เขียนเลขสี่ และเลขเก้านั่นเองนะคะ และสามารถเขียนเป็นตัวเลขไทยคือเลขสี่ไทย เลขเก้าไทยค่ะ ดังนั้น สี่สิบ กับเก้า สามารถเขียนแสดงจำนวนได้เป็น สี่สิบเก้า ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เรามานับพร้อมกันค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ จะเห็นว่ามีแผ่นตารางสิบอยู่ ห้าแผ่น นั่นก็คือ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ก็คือเลขห้า และเลขศูนย์นั่นเองค่ะ และตัวเลขไทยก็คือตัวเลขห้าไทย และตัวเลขศูนย์ไทยนั่นเองค่ะ ดังนั้น ห้าสิบ สามารถเขียนแสดงจำนวนได้เป็น ห้าสิบ ต่อไปนะคะ หน้าที่ สี่สิบแปด ค่ะ ข้อสาม เขียนกากบาททับรูปตามจำนวนที่กำหนด สามสิบสอง เด็กๆดูนะคะ ในกรอบมีปลาอยู่กี่ตัวคะในหนึ่งกรอบให้เด็กๆนับด้วยตนเองนะคะครูปุ้ยจะชี้ให้ค่ะ ถูกต้องค่ะ ในหนึ่งกรอบนะคะจะมีปลาอยู่สิบตัวนะคะ ดังนั้นเด็กๆสามารถนับทีละสิบได้เลยนะคะสามสิบสองเราสามารถนับทีละสิบได้เป็นหนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สองหน่วยเราก็จะนับปลาทีละตัวนะคะหนึ่ง สองดังนั้นเด็กๆสามารถ นะคะกากบาททับรูปตามจำนวนสามสิบสองได้เลยค่ะเด็กๆอาจจะใช้ตำแหน่งที่แตกต่างจากที่ครูปุ้ย ขีดก็ได้นะคะอาจจะชิดมุมด้านใดด้านหนึ่งนะคะได้เช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ สามสิบหก เด็กๆจะเห็นนะคะเป็นรูปนกนะคะเด็กๆนับก่อนนะคะว่าในหนึ่งกรอบมีนกอยู่กี่ตัวค่ะ นับพร้อมกันกับครูปุ้ยเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบดังนั้นเราจะสามารถนับทีละสิบได้เลยนะคะนับพร้อมกันค่ะสามสิบหก เราจะกากบาททับนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ ต่อไปเราจะกาทับอีกหกตัวนะคะหรือมีหลักหน่วยเป็นหกนั่นเองค่ะเราจะนับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังนั้นเด็กๆสามารถกากบาททับรูปจำนวนสามสิบหกได้โดยตนเองเลยนะคะอาจจะตำแหน่งแตกต่างจากที่ครูปุ้ยกากบาทก็ได้เช่นกันค่ะ แต่เมื่อนับแล้วจะต้องได้สามสิบหกจำนวนเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ สี่สิบ เด็กๆมาดูก่อนนะคะว่าในหนึ่งกรอบมีรถอยู่กี่คันนะคะให้เด็กๆนับนะคะครูปุ้ยจะชี้ให้ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ หนึ่งกรอบนะคะจะมีรถอยู่สิบคันดังนั้นเราจะนับทีละสิบ นะคะแสดงจำนวน สี่สิบได้ดังนี้นะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ เสร็จแล้วค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ครูปุ้ยขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ